กินไม่ถึงครึ่งทางหรอก
เออถือว่าได้กินแล้ว
เดี๋ยวก็เห็นดี
อ้าวไม่ได้
เดี๋ยวโดนมีดลูก ก่อนที่เราจะเอ้ย Angpao ไม่ได้ครับลูก ก่อนที่เราจะปอกทุเรียนได้และอันดับแรกเราต้องสวดมนต์ก่อนท่องนะโมสามจบก่อนนะ
ไม่ต้อง เว้ยป๋า
ไม่ต้องไหว้พระเหรอไม่ต้องใช่ไหม
อังก่อน
เออ
มันไม่ได้อังด้วย
เป็นคนที่กินทุเรียนไม่เป็นนะจ๊ะแต่ว่าชอบปอกค่ะ ผ่าตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรก นี่ <laughs> ไม่ได้ผ่านั้นแล้วไม่ได้ผ่าทุเรียนมาเกิน เกินเจ็ดปี แล้วก็ อาจารย์ไม่ได้กินทุเรียนมาแล้วสองปีปีนี้บังเอิญว่าอาโกให้ทุเรียนมาก็เลยต้องซะหน่อย ส่วน Angpao ก็เมื่อปีที่แล้วกินไปหนึ่งคำแล้วเดินหนีเลย เดี๋ยวปีนี้ลองอีกสักรอบนะว่าเขาจะกินไหม ปีนี้โตแล้วอะไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อน
ระวังมือระวังมือ
รู้ได้ไง เออได้ได้ทุเรียน หวานหวานมันมัน
โอ้โห อ่าอันนี้ขายอันนี้สิบบาทนะคะ อ่าสิบบาทอ่ะใครจะซื้อสิบบาท อ่ะอันนี้สิบบาทใครจะอ่ะอุ้ยนิ่มอ่ะ อ๋ออันนี้สิบบาท อันนี้ห้าบาทแล้วกัน
อืมสองบาทก็พอ
อุ้ยว้ายตายแล้วห้าบาทหล่น
ระวังมีดบาด
ว้ายทิชชู่ทิชชู่ขอทิชชู่หน่อย ตายแล้วตายแล้วห้าบาทหล่น
อังเปา Angpao หยิบที่ช่วยมามีหน่อยครับ
ไหนอะเอาปอก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ข้างนอกมีป่ะข้างนอกมีป่ะ
เดี๋ยวเดินไปท็อปซื้อทิชชู่มาด้วย
มีช่วยหมดเหรอ
โอ้โหมีตั้งเยอะนะเนี่ยเห็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยมีตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องเนี่ย
แล้วไปหยิบ
ฮะหยิบอะไรลูก
หยิบเอา
ฮะ ในห้องเก็บของไม่มีแล้วลูกเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เดี๋ยวไปให้ไปให้ ปิดเลยให้
ตรงบันไดก็หมดแล้วเหรอ
ตรงบันไดไม่เห็นนะ
อยู่ข้างบนมั้ง
อ๋อ เอิมเขาปอกกันยังไงวะลืม <laughs> เดี๋ยวนะขอคิดก่อนสักครู่
อ๋อ
บอกให้ดูคลิปก่อน
<laughs> ลืมไม่ได้ปอกนานเกินไปแล้ว
เอาไหมเอา
บอกเอาหนามออกให้หมดเลย
เอาอะไรลูกเออเลาะหนามก่อนใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรลูกเขาเรียกว่าอะไร
อะไร เอาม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 า แมกเนต
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรลูกลืมเหรอลูก
แม็กอะไร แม็กโดนัลไม่ใช่
แมกเนตลูก
แมกเนตไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อันนี้แม่เป็ดเอาไว้อะไรไม่เป็ด ไม่เป็ดเอาไว้อะไรไม่
อะไร
เอาไว้เล่นเหรอ
เป็ด
เอาไว้เล่นนะดิ
อันนี้ทุเรียนอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทุเรียนอะไรอ่ะเมื่อวาน
ชะนีครับชะนี
อ๋อชะนี
ระวังมีดนะระวังระวัง
ตาเขาบอกพี่ก้อยใช่ไหม
อ๋อฉันนั่นคือชะนีใช่ไหม
แล้วเสียแล้วเจอกันไป
<laughs> เยอะเกินไปแล้วเหรอ มีดปอกทุเรียนแบบนี้เลย ถ้าใครมีใช้แบบนี้นะ เพราะว่ามันจะปอกง่าย มันเป็นมีดสำหรับแล่เนื้อ
ไม่ออก
ห้ามโดนเนื้อนะ
อืม ปัญหาคือโดนแล้วแหละ <laughs> ไม่ทันแล้ว จริงๆแล้วมันจะมีร่องนะ แต่เขาว่าไม่ได้ปอกนานหาร่องไม่เจอ
ที่บ้านก้อยมีสวนนะเนี่ยสิบกว่าไร่นะเนี่ย ไม่ใช่สวนทุเรียนนะครับสวนเงาะนะครับ
มุกไม่หาพาเครียดเด้อ
ตรงนี้วันนี้มันไม่กันอยู่
อุ้ยโดนเนื้อด้วยอ่ะโอ้โหย
ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เนื้อมันเละไง เพราะว่าจริงๆต้องผ่าตั้งแต่เมื่อวาน
เหล่าปี
ไม่เป็นไร
แต่เมื่อวานไม่ได้ผ่า โรโรเวอร์
ที่เมื่อวานไม่ได้ผ่าเพราะว่าปั๊มน้ำมันเสียครับ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ
เมื่อวานลูกค้าเยอะ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีใครว่างผ่าเลย
ไม่ต้องกินนะไม่ต้องกินในปู มันไปแล้ว
นี่ โอ้โห อันนี้ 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 เดี๋ยว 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 แป๊บ แป๊บ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ๋ออ๋อลูกอ่ะจ้าลูก อ้ำเหรอลูก
ห่าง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 
กองเล่นน้ำแบบนี้
พอจัด
ไม่เป็นไร
นี่ต้องก็เอาไปเดี๋ยวก็เดี๋ยว
อ่ะ Angpao อ้ำลูก
อันนี้อันนี้ห้าบาท
เออ อันนี้ห้าบาทลูก หายจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
ไม่เอาเหรอ
แล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะป๊าป๊าเอาจานมาใส่อ่ะ
อ่ะให้ ให้ใหม่ให้ใหม่อันนี้ให้ใหม่
เอาจานมาสิ <laughs> ไม่ อ่ะ อาจารย์บอกให้เองอันเนี้ย ไปหาวิธีเอา
ใช่อันนี้ให้ใหม่อันนี้
แม่แม่
ห้าบาท
เร็วๆ
อันนี้มันเล่นน้ำอันนี้มันอันนี้มันเล่นน้ำเปียก
อันนี้ยี่สิบบาทอ๋อเรือ เรือเล่นน้ำเหรอลูก
เราเล่น
อ๋อ เรือเล่นน้ำ
แต่พอไม่เอาไอ้พ่อเขากินด้วยสิ
ไม่เอา แค่เจอกลิ่น Angpao ก็เดินหนีแล้วอ่ะ อันนี้ยี่สิบบาทละกัน
ให้หลับอันนี้ก็ได้น้ำไปมันก็เปียก
อันนี้ยี่สิบ
เฮ้ยแพงไป
อ๋อ แพงไปเหรอ เอ้ย ไม่ นี่ป้าเขาให้เธอให้
ไม่
แค่นั้นน่ะ
ห้าบาท ห้าบาท
เออห้าบาทสิบบาทเขาขายจริงๆนะ
เออน่ารักเนี่ย
เออ
ไม่มันตามลูกไงลูกมันเล็ก เอ้า
ว้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
โดนกระเด็น
หล่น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 
กระเด็น กระเด็นน่ะ
เอาเฮียชิม เอาปะ
Angpao หัวเราะเลยอ่ะ
เอองับงับดูเผื่อชอบ
โอ้โห ยัมมี่ เผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เก่งมาก โอ้โห ยัมมี่ อ้าว ฝั่งนี้ไม่มีป๊าป๊า
อืม
อ้าว
ป๊าป๊าหนุน
อืม
ไม่เอาหรอก
รับนู่นรับนู่นแล้ว
ป๊าป๊าเอา เอาทิชชู่
นี่อร่อย
ไม่อร่อยนะ
ลองให้มาวินหน่อยดิ
เอาไหม
แต่แต่ลิ้นให้มาวินหน่อยดิ
เอาไหม อ่ะ พี่ใหม่ก้อนอ่ะ
อ๋ออันนี้นี่ว่าพี่เบิร์ด
กินกันกินกันเลย
อาจารย์บิดให้เลยเหอะบิดให้มาวินเลย
กินเลยเอาเลยนั่นแหละเอาหมดหมดเลย
นิดเดียว บ้าให้น้องนิดเดียวดิจะให้หมดเลยได้ไงอ๋อให้ใหม่อะเหรอ
ใหม่ด้วยกินด้วยกันเนี่ยกินด้วยกันเออ
ไม่เอาถ้วยมาดิจะใส่ เอาถ้วยมาก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เอาไว้ก่อนเลยอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาป้อนข้าวลูกเขาอยู่อย่าเพิ่งไปรบกวน
อ่ะหยิบให้
อาจารย์เอาบิดให้อ่ะเอาที่มืออาจารย์มันก็ได้ ลองดูดิ โอ้ยมองใหญ่เลย
อุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเราแค่ผ่าหัวนะแล้วก็ ฉีกนิดเดียวมันก็ออกแล้วนะเนี่ยดูดิ
ไม่เอาเลยใส่มือใหญ่เลยค่ะ
เนี่ย เหม็น <laughs> เอ้ยแค่กลิ่นนะแค่กลิ่นเขาก็ไม่เอาแล้วว่ะ
อืมอร่อยไหม ไม่อร่อยนะ
อืม
โอ้โหดูดิสวยจังเลย เนี่ย
โอ้ยลืมไปเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยหน่อย
โอ้โห
ไม่ได้ ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้อาโก
ถ่ายรูปทีเดียว
ให้อาโกอ้ำอ้ำด้วย <laughs> โอ้โหอ่ะ
ไม่เอา
อ่ะพี่เบิร์ดเอาถ้วยมาใส่จะหยิบทำไมหลายๆมือล่ะ โอ้โหเละๆเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นุ่มๆ <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วมันปอกง่ายมากเลยนะเนี่ย
ไม่บา
อันนี้เลย
ตรงนี้เดี๋ยวมันก็แตกเนี่ยพอแตกเสร็จปุ๊บก็แค่ฉีก
อืม
โอ้ชิลมาก
ร้อนแล้วลูกฉันข้าวโน่นเป็นทุเรียนหงาย ไม่เหม็นเหรอลูก
<laughs> สับสนสับสนหรือว่าติดมือไอ้ใหม่ ป๊าป๊าปล่อยลูกไปเลยนะเดี๋ยวลูกเละ
เฮ้ยกลิ่นยังไม่มาเลย
มาแล้วเดี๋ยวเย็นๆก็หึงแล้วน่ะ
ไม่ได้กินในรอบสามปีแล้วใหม่เนี่ย
เนาะ
ยัง
เออมันเละนะอาจารย์ถ้ามันเละมันแกะยาก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไม่ได้
เละไม่ยากเนี่ย
มันยังไม่ได้มันยังไม่มีกลิ่นยังไม่ได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ตรงนี้ก็กินได้น่าจะเอาช้อนมาขูดแล้ว
นี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้สองบาทเนี่ยตรงเนี้ยเอามือหยิบเลย
อ่ะเอาให้เอาให้ อันนี้สองบาท มันเละ มันนิ่มเกินไปอ่ะ yes
ไว้ปอกเสร็จแล้วกินยาพาราทันทีเลย
นี่นี่นี่มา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 
เออเวียนหัวเลยอ่ะ
มือหยิบเลยมือหยิบเลย
เวียนหัวจิมจิมอ่ะเสร็จแล้วนะไม่ปอกแล้วนะเก็บแล้วนะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
แป๊บนึง
เรียนมันแพงนะไม่หรอก
เอาเอามาโชว์เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยค่ะ
เก่งนะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
อืม
เออ นี่จ้าชอบปอกทุเรียนมาก
ถ่ายรูปถ่ายแป๊บหนึ่งถ่ายเองคนนี้
ทุเรียนชอบปอกแล้วก็มะพร้าวก็ชอบปอก ชอบปอกมะพร้าวด้วย
เลยกันไหนกันเออ
อืม โอ้อันนี้เละ <laughs> อันนี้มันนิ่ม
ทำไมมันไม่ติดกัน
เดี๋ยวก่อน
โอเค
โอเค โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เม็ดนะที่เห็นน่ะ
อ๋อ
<laughs> เม็ดมันใหญ่ อันนี้ชะนี ชะนีกับหมอนทองต่างกันยังไงอะ
มันทอดมันจะหวานป่ะ
อ๋ออันนี้มันจืดเหรอ
มันจะหวานนำกว่า
มันไม่จืดหรอกพี่ก้อยมันก็เหมือนกันมันไม่ใช่ว่ากินก้านยาวแล้วเป็นรสมะม่วงอย่างเงี้ยมัน
เอ้า
ทำไม
ไม่ใช่นะมันก็เหมือนกันเอาไปเลยนะ
อะไรวะ
อืมอร่อยก้อย
แสดงว่าอยู่ที่เนื้อหรือเปล่าเหมือนเงาะอะเงาะโรงเรียนก็จะอร่อยกว่าเงาะเงาะพันธุ์ชมพูถ้าเงาะพันธุ์ชมพูเนื้อมันเละเนื้อมันอะไรอย่างเงี้ยแต่รสชาติมันก็พอกัน
เนาะ
คือพี่อธิบายให้ฟัง